ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย ที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้หนูก็จะพามาชมสินค้าเข้าใหม่กันนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย จะพามารีวิวทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ยันม่ารุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ สามสิบเก้า แรงม้าสวยๆคันนี้นะ บอกเลยว่าชมให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าคันนี้สวยจริงๆนะ คันนี้สวยมากๆเลย และในส่วนของราคาต่อรองกันได้ค่ะ พูดคุยกันได้นะ คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ปี ห้าเก้า มีเล่มทะเบียนพร้อมนะ มีเล่มทะเบียนครบเลย คันนี้เดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆเลยนะ เครื่องไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแกะใดๆนะ สีสันเดิมแท้คู่ตัวมาจากบริษัทค่ะ ทางร้านเราเปลี่ยนในส่วนของล้อยางคู่หน้าและคู่หลังเนาะ ทั้งสี่เส้นเลยก็ว่าได้นะ ทางร้านเราเปลี่ยนให้เป็นใหม่หมดเลย ล้อยางใหม่หมดเลยนะคะ เพื่อให้รถดูสวยงามยิ่งขึ้นเนาะ สวยงามน่าใช้งานนะคะ นี่เลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ล้อยางใหม่ทั้งสี่เส้น ให้ชมในส่วนของเบาะเนาะ ยังเงาแล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะสำหรับคันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย เพราะว่าคันนี้สวยมากๆ ปกติแล้วคันนี้นะคะ ที่มาเขามาตัวเปล่าเนาะ ทางร้านเราก็ใส่ให้เป็นอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าใหม่ ผานหลังใหม่ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะ นี้ให้ดูของหลังคาก่อนเนาะ ไม่มีรอยรั่วซึมแตกร้าวนะคะ มาพร้อมกาดหน้าของ นาซา สวยๆนะคะ เป็นสินค้าคุณภาพเลย ให้ชมในส่วนของใบมีดดันดินหน้านะคะ ก็เป็นใบมีดใหม่แกะกล่องมือหนึ่งเช่นกันนะคะ ยี่ห้อ นาซา ค่ะ เป็นยี่ห้อที่ได้รับการยอมรับเนาะ จากบริษัทสิริวัฒนาโลหะกิจค่ะ จำกัด ยี่ห้อ นาซา นะคะ สวยๆเลยสำหรับคันนี้นะ ก็คันนี้นะคะ ก็เป็น อี เอฟ สามเก้าสาม ที เนาะ เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ Power Hydrostatic นะคะ เครื่องยนต์สามสูบนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ สีสันเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระบบเกียร์เป็นแบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ สวยๆเลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ได้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังนะคะ สภาพดูดีมากๆเลย มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะ ยี่ห้อ อ่า แอล ซี เอส เนาะ ขนาด หกคูณยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชม ก็เป็นของใหม่อีกเช่นกันนะคะ นี่ให้ชมในส่วนของกระทะล้อสีขาวตรงนี้ไม่ได้ผ่านการทำสีแต้มสีมาเนาะ แล้วก็ดูด้านหลังนะคะ ระบบ พี ที โอ หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงได้ตามปกติเลยนะคะ หายห่วงแน่นอน คันนี้เช็คแล้วสภาพพร้อมใช้งาน ไฟทุกดวงติดแน่นอน เจิดจ้าแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ได้อุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดดันดินหน้าใหม่ ผานหลังใหม่ และบริการส่งฟรีทั่วไทยนะคะ อันนี้หนูพาชมในส่วนของผานเนาะ ผานพรวนเป็นยี่ห้อ แอล ซี เอส ค่ะ ขนาด หกคูณยี่สิบสอง ได้เป็นของใหม่แกะกล่องมือหนึ่งเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลย ราคาก็ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับคันนี้จบที่ราคานี้เลยนะคะ ราคาก็ต่อรองกันได้ค่ะ พูดคุยกันได้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะ สามร้อยหกสิบห้า วัน มาเยี่ยมชมของจริงกันที่ร้านได้ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลเนาะไม่สะดวกก็สามารถที่จะโอนมาจำมาจองกันได้เนาะ หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถค่ะ สวยๆแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วย อี เอฟ สามเก้าสาม ที จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ